สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค ก็พบเจอกันนะครับอีกหนึ่งคลิป คลิปนี้เป็นสูตรของแอดเองนะครับ สลับกันเนาะอาจจะลงเฉพาะใบตรวจอย่างเดียวเดี๋ยว FC ก็อาจจะ ไม่ได้เนื้อหา จาก ข้อมูลจากแอดเลยนะครับ ก็ขอโอกาส FC สลับบ้างนะครับ หลังจาก เน้นๆให้ FC ไปแล้วนะครับ ขอฉบับไหนจัดให้ฉบับนั้นนะครับ จน FC ไม่ได้คอมเมนต์ขอมาละแอดก็เลยจัดให้ งวดคลิปที่ผ่านมานะครับ เป็นใบตรวจ คัมภีร์เรียงเบอร์นะครับ ก็จะมา คู่กับสูตรแอดนะครับ ก็วันละ2คลิปนะครับ คลิปนี้ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่จะให้ FC ได้รับชม แล้วก็ไม่อยากให้ FC พลาดนะครับ รีวิวให้ FC เสร็จ นะครับ ก็มาตรวจทาน ในใบจริงนะครับ อันนี้ original ต้นฉบับ รีวิวต้นฉบับเสร็จเรียบร้อยก็มาดูลงในใบจริงเสร็จ แล้วก็แอด ลงในจับชุดให้เรียบร้อยนะครับ ว่าจะมาเลขไหนอย่างไรนะครับฟันตัวไหน เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ทีเดียวยาวๆไปเลย จะได้ไม่ต้องมา เก๊กกัน ปกติแอดจะลงเป็นสูตรๆนะครับ ลงเป็นสูตรๆก็กินเวลาเยอะ แอดจะกระชับเวลาให้ FC และ FC เข้ามาชมกดจะได้ไป เน้นๆเนื้อๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็อย่าพลาดชม เลยเข้ามาเลย FC นะครับ ของดีๆ ให้ FC ได้รับชมกัน ฟรีนะครับไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียว ก่อนอื่นที่จะไปกันยาวๆคำเตือนเหมือนเดิมทุกครั้งไป เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นนะครับ เราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค ตามนี้เลย FC ก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนี่ ให้ดูเต็มๆ สองต้นฉบับนะครับ ก็คือแอดจะมาทำนี่ทำแบบนี้ นี่ พิเศษนะครับ double ชนแล้วมา 10 หน่วยบนล่างนะครับงวดที่ผ่านมา ไม่เข้านะครับ FC ไม่เข้า ก็เดี๋ยวนำเสนออีกต่ออีกหนึ่งงวดนะครับ ก็อยากให้ FC ลองมาดูว่าสูตรแอด2สูตรประกบกัน แต่ถ้าสูตรเดียวเข้าอยู่นะครับ พอ2สูตรประกบกันงวดแรกออนแอร์ นะหลุดเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวก็งวด นี้มาพิสูจน์กันอีกงวดหนึ่งนะครับ ให้ FC ลองมาเข้าชมแอดมั่นใจว่ามาแล้วแหละงวดนี้ โดยเฉพาะตัวชนนะครับ เดี๋ยวดูกัน เอาทีนี้2สูตรนะครับคือ อันนี้ทำเป็นก่อนเป็น12ตอนนี้เป็น14ละนะครับสูตรเด็ด2สูตรชนเด่น10หน่วยบนล่างนะครับ แล้วก็ กับอีกหนึ่งสูตรคือ2สูตรชน3ตัวบนล่างนะครับแตกต่างกันตรงนี้นิดเดียวนะครับ อันนี้ ชนเด่นอันนั้นชน3ตัวนะครับแต่ก็ชน3ตัวเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราเขียนเหมือนกันเราจะมองไม่ออกว่าเป็นสูตรไหน นะครับทีนี้ แอดก็อยากให้ FC มาชมกันเร็วๆนะครับ แอดจะมาอธิบายรายละเอียดถ้า FC ใหม่ก็ ดูไม่ทันก็แคปเอาไว้มีสูตรให้ FC เอาไปลองทำดูนะครับเนี่ยแจกสูตรเรียบร้อยเลย นี่ครับ เป็นสูตร2สูตรนะครับ ใน1สูตรจะมี2สูตรนะครับสูตร1กับสูตร2นะครับ แล้วก็มาประกบกันแล้วก็จะมาจับชุด ก็เป็นจะออกแบบนี้นะครับเข้าดีด้วยนะครับแต่ละสูตรมาดูนะครับสูตรแรก ที่ออก779นะครับรางวัลที่1ที่มาตั้งก็คือ730 209แล้วก็51แล้วก็3ตัว4ครั้งมาดูตรงนี้ แล้วก็ ใช้นะครับสูตรวิธีทำสูตร1สูตร2มาดู นะครับสูตร1ก็คือหลักแสนรางวัลที่1มาบวก หลักหน่วยเลขท้าย3ตัวครั้งที่4อันนี้สูตร1คือ7บวก7นะครับนี่ ก็ได้เป็นสูตร1ก็เท่า14 4ตัวท้ายก็คือ4ลบ1เหลือ3 3บวกกับ6นะครับเป็น9 4 3 9สูตร1ได้แล้วพักไว้ก่อน สูตร2นะครับ หลักแสนรางวัลที่1นะครับมาบวกหลักหน่วยเลขท้าย2ตัว7บวก1นี่ครับสูตร2นะครับ ก็เท่ากับ8นะครับลบ1เหลือ7บวก2ได้9นะครับ8 7 9 2สูตรมาจับกันนะครับ ออก7 7 9 2 3ก็ชนที่9นะครับก็เข้า9โดยตัวชนแล้วก็ เข้า9 7 7 9นะครับแต่3ไม่มี2ก็เข้าบนอย่างเดียวนะครับ7 9งวดที่2นะครับ เอาประมาณ3งวดใน FC และจะไปเร็วๆนะครับ สูตร1ก็เหมือนเดิมนะครับเนี่ยหลักแสนคือเลข8หลักหน่วยเลขท้าย3ตัวครั้งที่4คือ7 8บวก7ก็ได้15 5ลบ1เหลือ4บวก6ก็ได้10นะครับก็10ก็0นะครับได้ให้ FC ดูดีว่า FC ไม่เชื่อว่าแอดเมคขึ้นมาจากไหน นะครับให้ FC ดู ตัวตั้ง 7ถูกละนี่ครับ หลักแสนรางวัลที่1คือ8นะครับ807 779ที่ออก8 7 9 2 3นะครับ แล้วก็เลขท้าย3ตัวครั้งที่4คือ477นะครับ ใช้หลักหน่วย8บวก7ก็ได้15สูตร2นะครับ หลักแสนรางวัลที่1บวกเลขท้าย2ตัว8บวก3นะครับ นี่ครับ8บวก7นะครับก็ได้15 5ลบ1ได้4 4บวก6เป็น10ได้0สูตร1สูตร2มาดู8หลักแสนบวกหลักหน่วยเลขท้าย2ตัวนี่ครับ ก็8บวก3ได้11 11นะครับลบ1ได้0บวก2ได้2ออก70051ก็สูตร1สูตร2 0 0ก็เข้าไป แล้วก็ล่างนะครับ สูตร1ได้5สูตร2ได้1ก็51นี่ครับเข้าทั้งบนและล่างเลย นี่ครับในงวดที่3นะครับ นี่งวดเดียวและจะไปเร็วๆนะครับ หลักแสน รางวัลที่1คือ5แล้วก็หลักหน่วยเลขท้าย3ตัวครั้งที่4ก็5เช่นกัน นะครับนี่5 5 8 7 0 0แล้วก็51แล้วก็ เลขท้าย3ตัวครั้งที่4นี่6 8 5 5บวก5แล้วก็ เราเลขท้าย2ตัวคือ1 5บวก1 5บวก5ก็5บวก1นะครับ นี่ครับ5บวก5ก็เท่ากับ10ก็0นะครับ10ก็ลบ1เหลือ9นะครับ9บวก6เป็น15สูตร2นะครับหลักแสนคือ5หลัก1หลักหน่วยหลักท้าย2ตัวคือ1 5บวก1ได้6ลบ1เหลือ5บวก2ได้7ออก3 7 7 5 0นะครับ7อันนี้ เบิ้ลนะครับมี7เดียว ส่วน50นะครับ ก็5แล้วก็0นะครับก็ออก50 0550นะครับ ทีนี้อาจจะไปเร็วๆแล้วนะครับ นี่ครับสูตร1นะครับงวดต่อมา984สูตร2 879นะครับ ออก89454นะครับก็เข้า94บน94นะครับ ไม่มี5ก็เลยเข้าบนอย่างเดียวนะครับ ต่อมา สูตร1 4 3 9สูตร2 2 1 3ออก5 6 3 3 2วันนี้เข้าล่างนะครับ3แล้วก็2นะครับ ส่วนบนไม่มี6 3ตัวเดียวต่อมาครับ สูตร1 6 5 1สูตร2 9 8 0นะครับ ออก6 8 7 3 6นี่เข้าอย่างละตัวนะครับจับชุดไม่เข้า เข้ามา1 2 3 4 5งวดนะครับงวดที่6ไม่เข้าจับชุดนะครับจะเข้าตัวเด่น ต่อมาครับงวดนี้2 1 7แล้วก็สูตร2 2 1 3ออก2 2 7 8 5ชนที่2นะครับ ชนที่2ก็ เป็นงวดที่2นะครับที่จับชุดไม่เข้า เข้าตัวชนอย่างเดียวนะครับ แต่มาเข้า27สูตรเดียวสูตร1นะครับ27เลย อ๋อเข้า27 FC แอดงงเองแล้วเนี่ยโถเข้า UFC หลุดได้ไงอ่ะ อันนี้2สูตร2อันนี้7สูตร1ก็2772นะครับ แต่สูตร1อ่ะก็เข้าอยู่แล้วนะครับ27เลย เข้า UFC แอดงงเองเฉยเข้าครับ หลุดงวดเดียวนะครับ งวดนี้ก็กลับมาเข้า27 227ด้วยเนี่ยนะครับ227นะครับเนี่ย110หน่วยเลยนะครับ เอาต่อมานะครับต่อมา สูตร1 2 1 7สูตร2 7 6 8สูตร1หลุดนะครับออก3 8 8 0 6สูตร1ไม่เข้าสูตร2เข้านะครับ7 6 8ก็เข้า8บนเข้า6ล่างนะครับ ชุดไม่เข้านะครับเอามา4 3 9สูตร1สูตร2 8 7 9ออก3 0 9 8 7ก็เข้าล่างนะครับ8 7 8 7อ๋อเข้าแต่สูตร2นะครับ ต่อมานะครับสูตร1เข้า9บน ต่อมาครับสูตร1 3 2 8สูตร2 9 8 0นะครับออก3 5 2 2 0วันนี้เข้า20นะครับสูตร1 2สูตร20ก็เข้า20ล่างไป ต่อมาครับ984สูตร1คูณ2 5 4 6ออก3 9 2 0 6เข้าอย่างละตัวนะครับ เข้าชุดไม่เข้าต่อมาครับ106สูตร1สูตร2 102ออก2 4 6 9 1ก็เข้าบนตัวล่างตัวนะครับ ต่อมางวดนี้095สูตร1สูตร2 091ออก3 2 4 2 6นะครับ ก็หลุด งวดนี้หลุดเลย ไม่เข้าทั้งตัวเด่น และก็ไม่เข้าทั้ง ชุดนะครับตัวเด่นไม่เข้าชุดก็ไม่เข้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับทีนี้มาดูงวดที่ผ่านมาเลย งวดที่ผ่านมา ออก8 5 2 5 0ครับ8 5 2 5 0เข้าไหม โอ้ยหลุดอีกแล้ว FC เข้าแต่หลักร้อยนะครับ เข้าแต่หลักร้อย8 5กับ2ไม่มีนะครับเอาหลุดเป็นงวด ที่2ที่ ตัวเด่น10หน่วยไม่เข้าเลยนะครับ เอาทีนี้มาทำงวดใหม่ให้ FC ชมเลยนะครับ ไม่รอช้าโอ้ยเนื้อที่ก็หมด FC เอาแอดขอเอา ตรงนี้แหละนะครับอีกงวดหนึ่งนะครับขอ FC งวดเดียว ขอ FC งวดเดียว เอาสุดกระดาษไปเลย ขอ FC ขีดเส้นก่อน นะครับ ขีดเส้น สุดท้ายท้ายสุด นะครับสุดท้ายท้ายสุด อีกงวดหนึ่งนะครับ26อุ้ยไม่ใช่สิ เนี่ยต้องดูหลักแสนเป็นหลักนะครับ ออก8 1 1 8 2 5นะครับ แล้วก็3ตัวครั้งที่4หลักหน่วยคือ2 8บวก2 FC สูตรแรก8บวก2นะครับ8บวก2เท่ากับนะครับ0ลบ1 0ก็10ไปแล้วครับ10ลบ1เหลือ9นะครับ บวก6 9บวก6ได้15นะครับ นี่สูตร1พักไว้ก่อน สูตร2ครับ8หลักแสนบวกเลขท้าย2ตัวคูณ0 8บวก0นะครับ8บวก0 8บวก0เท่ากับ8 7 9นะครับ ออก อะไรเดี๋ยวมาดูกัน FC นี่ครับ ได้แล้ว1สูตร0 9 5 8 7 9นะครับเอามาดูอีกสูตร2นะครับอันนี้พักไว้ก่อน สูตร2นี่ครับ2สูตรชน3ตัวบนล่างนะครับFC เก่าก็น่าจะพอรู้เดี๋ยว FC ใหม่แอดจะแนะนำให้ดู3งวดเหมือนเดิม นะครับ3งวดเหมือนเดิม มาดูนะครับงวดแรกสูตรแรก นะครับ2สูตรชนอันนี้สูตร1อันนี้สูตร2ตัวเล็กๆนี่ครับ วิธีทำก็อยู่ตรงนี้เลยนี่นะครับ ใช้นะครับ ใช้เดี๋ยวให้แอดดูก่อน8 6 3 2 1 8 6 3 2 1งวดไหนนอ209นะครับ ใช้3ตัวเลขท้าย3ตัว นะครับรางวัลที่1นี่ครับ8 6 3 2 1ใช้เลขท้าย รางวัลที่1นะครับ3ตัว110หน่วยแล้วก็เลขท้าย2ตัว10หน่วยแค่นี้เลยครับแล้วก็ลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับลงมาเรื่อยๆเลย นะครับเอาแค่นี้เลยสูตรง่ายๆนะครับมาดูวิธีทำนะครับ ก็ 863นะครับ8หลักร้อยนะครับ สูตรแรกนะครับสูตรแรก8หลักร้อยบวก3หลักหน่วยเลขท้ายรางวัลที่1 8บวก3นะครับสูตร1นะครับ ก็ได้11 11นะครับ ลบ1เหลือ0บวก2ได้2พักไว้ก่อนนะครับสูตร2หลักร้อยคือเลข8มาบวกหลักหน่วยเลขท้าย2ตัวคือ1 8บวก1เท่ากับ9ลบ1เหลือ8บวก2ก็ได้10นะครับ เอามาจับชุดกัน20951เลขที่ออกนะครับ ก็เข้า09ส่วน1ไม่มี5ก็เข้า09บนไป นะครับเข้าหลักร้อย2หลักร้อยเด้อ209นะครับเอางวดที่2ที่แอดจะบอกรายละเอียด209นี่ยกมาง่ายแล้วนี่ครับ20951ยกมาตรงนี้เลย นะครับ2หลักร้อยสูตร1นะครับบวกกับ9หลักหน่วยนะครับเลขท้ายรางวัลที่1ร้อยบวกหน่วย2บวก9นะครับนี่ ได้11 1ลบ1เหลือ0บวก2ได้2พักไว้สูตร2นะครับ หลักร้อยบวกหลักหน่วยเลขท้าย2ตัว2บวก1นี่ครับได้3ลบ1เหลือ2บวก2ได้4ออก77923ก็เข้าล่างนะครับ23นี่2สูตร1สูตร2ก็3นะครับแล้วก็จับกันเอง2 3ด้วยก็เข้าไปอีกงวดนะครับจะบอกรายละเอียด FC นี่77923ยกมาตรงนี้เลย7หลักร้อยบวก9หลักหน่วยเลขท้ายรางวัลที่1 7บวก9นะครับได้16ลบ1เหลือ5บวก2ได้7สูตร1พักไว้สูตร2 7หลักร้อยบวกกับ3หลักหน่วยเลขท้าย2ตัว7บวก3เท่ากับ10 10ลบ1เหลือ9บวก2ได้9บวก2ได้11นะได้1ออก70051วันนี้ก็เข้าไปที่51นะครับ นี่5สูตร1สูตร2 1นะครับส่วน00ก็เบิ้ลนะครับ ทีนี้แอดก็จะไปเร็วๆอีกเช่นเคย สูตร1 7 6 8สูตร2 8 7 9ออก3 7 7 5 0ก็เข้าที่77ครับเนี่ยสูตร1 7สูตร2ก็7นะครับชนกันที่7ก็ออก77นะครับ ต่อมานะครับ091สูตร1สูตร2 3 2 4ออก8 9 4 5 4ก็เข้า94นะครับบน ต่อมานะครับ213สูตร1สูตร2ก็213นะครับ ออก5 6 3 3 2นะครับก็เข้าล่างนะครับ3 2 3 2นี่ครับต่อมาครับสูตร1 8 7 9สูตร2 7 6 8ออก6 8 7 3 6นะครับสูตร2นี่เข้า110หน่วยเต็มๆสูตร1 8กับ7นะครับชน8กับ7ก็เข้า8 7เลย แล้วก็นี่ครับ เข้า687เลยเต็มๆนะครับเนี่ยนะครับ ชน2ตัวก็เข้าหมดเลยต่อมานะครับ3 2 4สูตร1สูตร2 2 1 3ออก2 2 7วันนี้ เข้าแต่ตัวเด่นนะครับจับชุดไม่เข้าเข้ามัน1 2 3 4 5 6 7งวดนะครับงวดที่8ได้แค่ตัวเด่นเอางวดที่9มาดูครับสูตร1 9 8 0 7 6 8สูตร2นะครับออก3 8 8 0 6เข้า88นะครับสูตร1ก็8สูตร2ก็8ก็เข้า88ไป นะครับเข้าล่างด้วยครับสูตร10สูตร26งวดนี้ perfect ครับเข้าทั้งบนและล่าง88และ06เลย FC นะครับเอาสูตรกระดาษนะครับ สูตร1 102สูตร2 980นะครับก็เข้า30987เข้า09นะครับ0แล้วก็9สูตร10สูตร29นะครับ แล้วก็จับกันเอง09ด้วยสูตร2นะครับเอาอีกหน้าหนึ่งครับอีกหน้าหนึ่ง นี่ครับ สูตร1 2 1 3สูตร2 0 9 1นะครับ ก็เข้าออก3 5 2 2 0ก็เข้า2แล้วก็0ล่างนะครับต่อมา5 4 6สูตร1สูตร2 3 2 4ออก3 9 2 0 6อันนี้เข้าแต่ตัวเด่นบนล่างอย่างละตัวนะครับต่อมา5 4 6 9 8 0นะครับ สูตร1 5 4 6สูตร2 9 8 0ออก2 4 6 9 1เข้า4 6อันนี้เข้าแต่สูตร1สูตร2เข้า9ล่างอย่างเดียวนะครับ ต่อมา8 7 9สูตร1สูตร2 3 2 4งวดนี้แหละที่แอดว่าขอเป็นพิเศษ ว่าเป็นถูกเต็มๆ110หน่วยสูตร2นะครับสูตร1ไม่เข้านะครับต่อมาครับงวดนี้ออกล่าสุดเลย7 6 8 9 8 0นะครับ7 6 8 9 8 0สูตร1สูตร2ออก8 5 2 5 0นะครับเข้าเด่น0อย่างเดียวนะครับแล้วก็เข้า8หลักร้อย นะครับชุดไม่เข้า นะครับ ทีนี้มาดูงวดใหม่ล่าสุดแอดทำไว้แล้วนะครับเนี่ย8 5 2 5 0ยกมาตรงนี้ สูตรหนึ่งนะครับหลักร้อยบวกหลักหน่วย8บวก2นะครับได้10ลบ1แล้ว9บวก2ได้11ได้1นะครับสูตร2นะครับ8หลักร้อยบวก0หลักหน่วยเลขท้าย2ตัว8บวก0ได้8ลบ1ได้7บวก2ได้9นะครับ2สูตรได้ตามนี้ในทีนี้ก็ เดี๋ยวแอดก็จะไปลงในเล่มจริงนะครับอันนี้คือเล่มจริงนี่ครับ พิเศษ double ชนแล้วมา10หน่วยบนล่างนะครับ ชนแล้วมานะครับ หลุดน้อยชนแล้วมา ทีนี้มาดูนะครับแอดทำให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับตรวจทานก่อนนะครับเดี๋ยวตรวจทานให้ FC แป๊บหนึ่ง นะครับ วันนี้นะครับที่ออก85250นี่หลุดทั้งหมดเลยนะครับ เข้าศูนย์อย่างเดียวนะครับ เข้าศูนย์อย่างเดียว แต่ตัวชนไม่มานะครับ ตัวชนไม่มา ตัวชนหลุด2งวดติดเลยนะครับ ที่ผ่านมาชนแล้วมานะครับเนี่ย ชนแล้วมา ตัวนี้ชนก็ยังมานะครับเนี่ย ชนแล้วมาทั้งหน้าเลย มาหลุดหน้าสองเนี่ย ชนแล้วไม่มานะครับ แอดว่างวดที่3ไม่น่าหลุดนะครับ ไม่น่าหลุด มาดูครับ 091879นี่ครับ นี่ครับ 091879นะครับ อันนี้คือ สูตรที่1เอาสูตรที่2นะครับ 095879นี่ครับเพิ่งรีวิวเสร็จ 095879นะครับ ทีนี้เอา2สูตรมาประกบกันแล้วหาตัวชนนะครับ ก็ ชนที่ชนมากของหมดละมากกว่าเขาหมดเลยคือ9 1ตัว2ตัว3ตัว9 4ตัวนะครับ ยกให้เป็นตัวแรกชน แล้วก็อันดับ2คือ0 1 2 0 2ตัว อันดับ3คือ8 1 2อันดับ4คือ7 1 2นะครับ ตอนนั้นก็5ก็มาตัวเดียวนะครับ ประมาณนี้1ก็ตัวเดียว นะครับ ก็ชน4ตัวนะครับ98 90 87นะครับ แอดให้มองที่8นะครับ แล้วก็ แถม7อีกตัวหนึ่ง8กับ7นะครับ ให้มองไว้ที่8กับ7มีให้เห็นแน่นอน FC นะครับ ทีนี้แอดจับไว้หมดแล้ว จับชุดไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ให้ FC ดูกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากัน แอดทำไว้ให้ FC เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวถอยนิดหนึ่งถอยนิดหนึ่งนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือ พิเศษนะครับ double ชนละมา10หน่วยบนล่างนี่ครับ ชน9087นะครับ ทีนี้ สองสูตรชนนะครับ เดี๋ยวใช่ไหมเนี่ย แอดงงไม่ใช่ไม่ใช่ FC ไม่ใช่ไม่ใช่ แอดงงอันนี้เป็นอีกสูตรนึง FC สูตรใหม่ล่าสุดแอดลืมไป แอดจับสูตรใหม่ล่าสุดแล้วโอ้ขออภัย FC ก็ได้ตัวชนไปนะครับได้ตัวชนไปประมาณนี้ที่แอดจับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่เพิ่งคิดค้นได้นะครับจับสูตรเก่า2สูตรมาชนและจับชุดเดี๋ยวจะนำเสนอในคลิปต่อไป FC ขออภัย FC ประมาณนี้แล้วกันนะครับขออภัย FC นะครับก็ได้ตัวชนนะครับ9087นะครับ 9087 ชน 4 ตัว เน้น 8 กับ 7 FC เน้น 8 กับ 7 นะครับส่วน FC ชอบ 9 กับ 0 ก็แล้วแต่ แต่แอดเน้น 8 กับ 7 แค่นี้ประมาณนี้นะครับ FC สุดท้ายนี้ FC ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้เนาะเราพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเสี่ยงโชค ชนิดใดๆก็ขอให้โชคดีถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับ FC คลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับผม